สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวเช้านำแม่นุ่นพี่น้อง ฝนตกกะฮ้อนแม่นุ่นได้อัน ลาบหมูพี่น้อง กับผักแก้มก็ได้หลายอย่างอยู่พี่น้องมาเด้อมากินนำแม่นุ่นจ้า ข้าวเหนียวขาดบ่ได้พี่น้อง ข้าวเหนียวข้าวเหนียว เฮ้ย ซีมึงดูเป็นจังได ชอบเลยพี่น้อง น้ำซุป มีกล้วย มาลาขี้นกพี่น้องนะมา ใบชะพูกับมีพี่น้อง อีกกล้วยกับลาบหมูเข้ากันดีตัวละพี่น้องแซ่บตัวละ เอ้า มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวเขากินของอะไรกัน เดี๋ยวหามือกันมาก่อน
เอา
เราไปตาเดี๋ยวมันจะปวดแต่ว่า บ่ได้เงา
เอามามามาพ่อนะ
นี่ยังเนาะ จะแซ่บป่ะ
ลาบหมูพูดแล้วเนาะ ข้าวเหนียวบอกเขาเจ้าหัวตักว่าให้เจ้าลูกหัวเด้อ แก่นะ เอาหัวกระเทียมมาน้ำขันอยาก เอาเทียมมาน้ำ
เยี่ยมใจ
กระเทียมกระจุก
ตัวผู้จะบอก
กระสอบพุทธวะ
ตัวนั้นมาหรอ
บ่กินตัวนี้แซ่บพี่น้อง บ่เห็นแล้วก็บ่ต้องเอาหรอกเพราะไงอยู่ทางนอกครัวพุ่น แบบจะบ่กินแล้วโหดีค่ะ
กินข้าวกินเดียวจานไงเถอะนุ่น
เอามาสิเอาผู้เดียวแขนๆเนาะ
กินคนเดียวจานว่าไงเว้ย
เอ้า ข่อยก็บ่มีผัวข่อยก็สิกินผู้เดียวข่อยแขนๆเจ้าก็ได้แล่นมาได้บัดนี้
มาหยังมาปลานี่บ่ได้กินเด้อเนี่ย
โอ้ยถ้าบ่มาปลาอย่างบ่ได้กิน